สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ ลุงแมวจะมารีวิวระบบ Incarnon ของอาวุธ melee ที่มีชื่อว่า Ceramic Dagger จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อ Ceramic Dagger มีค่า Combo Multiplier ตั้งแต่ 6x ขึ้นไป ก็จะสามารถทำการ Heavy Attack เพื่อเข้าสู่โหมด Incarnon ได้เป็นระยะเวลา 180 วินาที โดยในระหว่างนั้น Ceramic Dagger จะได้รับโบนัส Melee Damage เพิ่มขึ้น 100% พร้อมกับเพิ่มความเร็วในการวิ่งและ Bullet Jump อีกอย่างละ 25% และในทุกๆ ครั้งที่เราทำการ Heavy Attack ในโหมด Incarnon ก็จะมีก้อนพลังงาน 2 ก้อนพุ่งออกไปทางด้านหน้าอยู่ด้วยเสมอ โดยจะสร้างความเสียหายโดยตรงเป็น Physical Damage และสามารถ Headshot ศัตรูได้ และก็ยังระเบิดสร้างความเสียหายธาตุ Heat ภายในรัศมี 5 เมตร พร้อมกับ force สถานะ Impact ใส่ศัตรูทันที 100% สำหรับ perk ของ Incarnon Ceramic Dagger ที่ลุงแมวเลือกมาใช้งานด้วยก็จะมีตามนี้เลยครับ perk Level 2 ลุงแมวเลือกใช้เป็น Gun and Blade เพื่อที่จะเอา Initial Combo 100 หน่วย จากการฆ่าศัตรู 100 ตัวด้วยอาวุธปืนหลัก ไปใช้งานคู่กับการโจมตีแบบ Heavy Attack ของ Ceramic Dagger Perk Level 3 ลุงแมวเลือกใช้เป็น Adept Reflexes เพื่อเพิ่ม Initial Combo ขึ้นไปอีก 20 หน่วย Perk Level 4 ลุงแมวเลือกใช้เป็น Absolute Valor เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance พื้นฐานให้กับตัวอาวุธ มันจะได้มีโอกาสโจมตีติดคริแดง สำหรับ build ของ Incarnon Ceramic Dagger ในสไตล์ของลุงแมวก็ตามนี้เลยครับ build ชุดที่ 1 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested โดยจะเน้นไปที่ธาตุ Viral เพื่อ amp damage ที่ทำต่อค่าพลังชีวิตของศัตรู และสถานะ Bleeding ที่ได้มาจากการโจมตีแบบ Heavy Attack ส่วน build ชุดที่ 2 จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus โดยจะเน้นไปที่ Toxin Damage เพื่อให้มันเจาะทะลุค่า shield และเข้าไปทำความเสียหายให้กับค่าพลังชีวิตของศัตรูโดยตรง ซึ่งทั้ง2 build นี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การโจมตีแบบ Heavy Attack เพียงอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบ build นี้กับศัตรูทั้ง 3 เผ่าในโหมด Steel Path กันเลยดีกว่า Grineer Corpus Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Incarnon Ceramic Dagger ลุงแมวให้ 5 ดาวเต็มครับ เพียงแค่คุณใช้อาวุธปืนหลักฆ่าศัตรูให้ได้ 100 ตัวขึ้นไปซะก่อน เพื่อที่จะเอา Initial Combo 100 หน่วยจาก perk ที่ 2 มาใช้งานคู่กับการโจมตีแบบ Heavy Attack กันไปแบบยาวๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับอาวุธ melee ที่ทั้งโจมตีแรง ใช้งานง่าย แถมยังไม่ต้องมาคอยประคองค่า Combo Multiplier เอาไว้อยู่ตลอดเวลาด้วย เป็นไง เจ๋งปะล่ะ นี่ยังไม่นับถึงเรื่องที่มันสามารถเอาไปใช้ทำเป็นอาวุธ melee Stat Stick ให้กับตัวละคร Warframe อีกหลายต่อหลายตัวถือ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาคอยแบกแต่โฟกัสนาลามอนไปใช้ด้วยอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นบารุก กาล่า โคราหรือว่าแอตลาสเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็บิวมันเถอะครับ ถึงจะไม่ได้เอาไปใช้เพื่อโจมตี แต่เอาไว้ทำเป็น Stat Stick ก็ยังดีครับ โอเคนะ ปิดคลิป